ไปดูเหตุนี้นะครับชายอายุ30 ปีแล้วปรากฏว่า เมาเหล้าก็เมาเมายาก็เมาเสร็จแล้วก็ทำร้ายแม้กระทั่งลูกชายตัวเองอายุ2
ค่ะ
ขวบ แม่เข้าไปห้ามปรามก็ปรากฏว่า ทำร้ายแม่ได้รับบาดเจ็บไปอีก1 คนเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มุกดาหารดูภาพบางตอนตอนที่เกิดเหตุและจับกุมกันหน่อยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมภาพตอนที่ผู้ชายคนหนึ่งมีอาการ เมาตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าเมาอะไรพอตอนหลังถึงได้รู้ว่าเมาทั้งสุราคลั่งยาบ้าด้วยเดินไปมาอยู่แถวเถียงนา
ค่ะ
ตำรวจก็เข้าไประงับเหตุแล้วก็บอกให้ชายคนนี้นั่งลงกับพื้นแล้วก็ควบคุมตัวไปได้ก่อนหน้านี้ตำรวจจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบ ที่บริเวณเถียงนาในพื้นที่บ้านคำฮีตำบลโพนทรายอำเภอเมืองหลังได้รับแจ้งว่ามีชายคลั่งทำร้ายคนในครอบครัวก็เข้าไประงับเหตุพบผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุ30 ปีมีอาการคลุ้มคลั่ง ก็เขาบอกโอ้โหตำรวจ
ค่ะ
แต่ตอนที่เข้าไปเนี่ยเหมือนพอบอกเขาเขาก็ยอมมอบตัวแต่ดีนะก็ลงไปนั่งกับพื้นอะไรให้ตำรวจคุมตัวไว้ก็ตรวจค้นที่ตัวหาพวกอาวุธสิ่งผิดกฎหมายก็ไม่ได้เจออะไรนะครับก็คุมตัวไปสอบสวน
อืม ค่ะ ค่ะคือตอนที่เจอตำรวจก็ยอมทำตามที่ตำรวจบอกแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแม่เล่าบอกว่าโอ้ลูกชายดื่มเหล้าจนเมาเสพยาด้วยคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของเพื่อจะประชดเมียหลังจากที่ทนพฤติกรรมไม่ไหวเมียก็หนีนะคะไปอยู่กับญาติที่ต่างหมู่บ้านผู้ก่อเหตุใช้เท้าเตะลูกชายลูกชายนี่2 ขวบนะแม่ก็เข้าไปห้ามปรากฏว่าโดนผู้ก่อเหตุชกเข้าไปที่ใบหน้าบาดเจ็บไปอีกคนค่ะ
ซอยข่อยบ่แล้วเลือดข่อยก็ไหลสิน้ำหมู่นี้
อืม
ไปเฮ็ดร้านนี่ก็จนแค้นจนไห้บ่เป็น
อืม
ข่อยในอีต้นเลี้ยงแต่น้อยๆตั้งแต่เดือนหนึงเอาออกมาให้ข่อยเลี้ยง
ครับ
นุ่มก็ข่อยซื้อเพิ่นน่ะบ่ได้ซื้อหยังซื้อแต่แนวเดียว
เสพยานำบ่แม่
อุ้ยมีเบิด
ครับ
ท่านใจมันสิมาข่มเหงข่อยซั่นบ่
อืม พ่อบาดเจ็บหลายบ่ครับหรือว่ามีแต่แม่
พ่อน่ะบ่ได้อยู่มีแต่ข่อยกับหลานสองสามอันอันนี้แหล้วพ่อน่ะไปจูดต่อ
ครับเพิ่นเครียดให้เมียเพิ่นติแม่เพิ่นคือเตะแม่
ฮะ
เพิ่นเครียดให้เมียเพิ่นบ่
แม่นล่ะว่า
ตำรวจบอกว่าในเบื้องต้นก็มีการแจ้งข้อหานะครับก็คือเสพยาเสพติด
ค่ะ
แล้วก็ คุมตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
พอไปตรวจก็เจอจริงๆค่ะคุณผู้ชมมีสารเสพติดในร่างกายส่วนข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีเดี๋ยวต้องรอนะคะให้แม่เข้าแจ้งความในช่วงบ่ายก่อนจะมีการแจ้งข้อหาต่อไปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ